ถ้าใครบางคนไม่เห็นคุณค่าคุณให้ฟังคลิปนี้ ข้อ 1 ถ้าเขาไม่เห็นความสำคัญของคุณ คุณต้องทำให้เขากลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคุณ เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคนที่คุณคบอยู่นะคะ ตอนแรก ๆ ก็ดีรักหวานชื่น แต่จู่ๆแล้ว เขาไม่เคยเห็นความสำคัญของคุณเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหน เขาไม่บอกโทรไปไม่รับสายส่งข้อความไปไม่ตอบ อย่าไปยื้อ อย่าไปอ้อนวอนคนแบบนี้ อย่าไปหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเลย เมื่อเขาทำแบบนั้นกับคุณ คุณก็ต้องทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน โดยที่การที่คุณเนี่ยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคุณ เขาโทรมา คุณก็ไม่ต้องรับสาย เขาส่งข้อความมา คุณก็ไม่ต้องตอบ เขาไม่มีเวลาให้คุณ คุณก็ไม่มีเวลาให้เขา เขาทำแบบไหน ก็จงทำแบบนั้น ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่สำคัญสำหรับคุณเช่นเดียวกัน หนามยอกต้องเอาหนามบ่งนะคะ อย่าไปอ้อนวอน อย่าไปยื้อ อย่าไปแบบว่าโอ๊ยทำไมเธอไม่ให้เวลาฉัน หยุดเลยนะคะ ทำแบบไหน เขาทำแบบไหนกับคุณ จงทำแบบนั้นนะคะ และนี่แหละที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นกลายเป็นคนที่ถือไพ่เหนือมือ และมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องง้อ ไม่ต้องไปขอร้องความสุขจากใคร หรือว่าไม่ต้องไปขอร้องให้คุณเนี่ยเป็นคนสำคัญสำหรับเขาค่ะ ข้อ 2 ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ เขาก็ไม่มีพื้นที่ที่ยืนในหัวใจของคุณเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณเลยนะคะ คุณทำดีกับเขามากมาย คุณซื่อสัตย์ คุณรักเขา คุณจริงใจรักเดียวใจเดียวกับเขา แต่เขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณเลยนะคะ เขานอกใจคุณ เขาพูดจาว่าร้ายคุณสารพัด คนแบบนี้ไม่สมควรที่จะมีพื้นที่ในชีวิตของคุณ หรือว่าหัวใจของคุณนั่นเอง หัวใจเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีค่ามากๆนะคะ หรือว่าพื้นที่ในชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ดีมากๆเลย คุณควรที่จะรายล้อมคนที่เขารักคุณแล้วก็เห็นคุณค่าคุณเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นคุณค่าคุณเลยนะคะ หรือว่าเขาเนี่ยไม่แยแสคุณเลย คุณต้องทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ โดยการที่คุณเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขาไม่มีพื้นที่ในชีวิตของคุณ แล้วก็หัวใจคุณอีกต่อไปค่ะ ข้อ 4 อย่าไปเสียเวลากับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าคุณนะคะ มันเปล่าประโยชน์นะคะ ที่เราจะไปรอให้เขากลับตัวกลับใจมาเห็นคุณค่าเรา พยายามยังไงโชว์ว่าเอ้ยฉันดีนะ ฉันรักเธอนะ เห็นคุณค่าฉันนะ อย่าเสียเวลาค่ะ คนแบบนี้เขาไม่ควรจะอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ถึงแม้คุณจะทำดีเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เขาก็ไม่เห็นคุณค่าคุณหรอก ดังนั้น อย่าไปเสียเวลานะคะ ตัดจบนะคะ ตัดใจเสียใจครั้งเดียวดีกว่าคุณเสียใจตลอดชีวิตค่ะ ข้อ 4 ถ้าเขาไม่แคร์คุณ เขาก็จะไม่ได้รับการเคารพแล้วก็การให้เกียรติจากคุณเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่แคร์คุณนะคะ ไม่แยแสคุณอย่างเช่น คุณไม่สบายคุณโทรไปบอกว่าเอ้ยฉันไม่สบายนะมาหาฉันหน่อยมาดูแลฉันหน่อย ฉันเนี่ยไปหาหมอไม่ได้เขาก็ไม่แคร์ไม่แยแสบอกว่าเออนั่นก็นั่ง Grab ไปสินั่นก็นั่งแท็กซี่ไปสิหรือว่าโทรให้เพื่อนคนอื่นมารับสิไม่แยแสไม่แคร์ว่าคุณจะเป็นตายร้ายดียังไงคนแบบนี้ไม่สมควรนะคะที่ คุณเนี่ยจะให้เกียรติหรือว่าเห็นคุณค่าคุณแบบนี้อีกต่อไป ไม่สมควรที่คุณจะเคารพคนแบบนี้อีกต่อไป เขาทำกับคุณแบบไหนทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่น เขาอาจจะโทรมาหาคุณว่า เอ้ย เธอช่วยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันไม่มีเวลาเลยช่วยฉันหน่อยได้ไหม คุณก็บอกไปว่า ไม่ว่างไปให้คนอื่นช่วยเธอแล้วกัน หนามยอกต้องเอาหนามบ่งนะคะทุกคน อย่าไปแบบว่าใจอ่อนหรือว่าไปยอมทำกับคนที่เขาทำกับคุณแบบนั้นนะคะ ทำดีกับคนที่เห็นคุณค่าเรานะคะ เขาไม่อยู่ข้างคุณ คุณก็ไม่ต้องอยู่ข้างเขา เขาไม่ให้เกียรติคุณ คุณก็ไม่ต้องให้เกียรติเขาเช่นเดียวกันนะคะ คนแบบนี้เราต้องทำแบบนี้กลับเช่นเดียวกัน เพราะในโลกใบนี้นะคะ ยังมีคนดีๆอีกมากมายที่เขารักเราจากใจจริง เขาเห็นคุณค่าเรา เขาเห็นเราเนี่ยเป็นคนที่สำคัญ แล้วก็เห็นในสิ่งที่เราทำ เห็นคุณงามความดีของเรานะคะ ดังนั้นตัดคนแบบนี้ไปจากชีวิตรอคอยคนที่ใช่เท่านั้นค่ะ และถ้าใครอยากที่จะเจอคนที่ใช่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครูนุชมีทางลัดนะคะ การที่เราโปรแกรมจิตหรือว่าพูดกับตัวเองทุกวัน affirmation ทุกวันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถดึงดูดคู่ชีวิตในฝัน ไม่เจอคู่ชีวิตที่แย่ๆแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะครูนุชทำอีบุ๊กโปรแกรมจิตดึงดูดคู่ชีวิตในฝันนะคะ ในนั้นจะมี 111 คำพูด ซึ่งเป็นคำพูดเนี่ยที่ครูนุชคิดค้นมาเองใช้เองได้ผลเองนะคะ ตอนนี้ยังให้ราคาโปรอยู่จากราคาเต็ม 699 บาท แต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้อยู่ครูนุชให้ราคา 299 บาท ใครสนใจ CF 299 หรือว่า inbox ไปที่เพจครูนุชได้เลยค่ะ